เรียนท่านคณะกรรมการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางธัญลักษณ์กาลเกต ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนวัดโนนสำราญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบันรวมรับราชการเป็นเวลา 6 ปีค่ะ ขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียนวัดโนนสำราญ โรงเรียนวัดโนนสำราญตั้งอยู่เลขที่ 173 หมู่ 2 ตำบลโคกล่าม อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 59 คน โดยมีนางสมจิตแพนดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน โดยดิฉันได้รับหน้าที่ดูแลและรับผิดชอบการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ซึ่งในปีการศึกษา 2568 นั้น มีนักเรียนในความรับผิดชอบจำนวน 7 คนค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เนื่องด้วยดิฉันได้สังเกตเห็นพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเด็กๆ เด็กๆมักจะเขี่ยผักออกไม่รับประทานผัก บางคนไม่รับประทานผลไม้ เด็กๆมักจะมีอาหารเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก บางคนข้าวหมด บางคนกับข้าวหมด บางคนแทบไม่ตักอาหารในถาดเลย และรีบซื้อหาของที่ไม่มีประโยชน์มารับประทาน ดิฉันได้เข้าไปพูดคุยซักถามถึงสาเหตุที่เด็กๆไม่รับประทานอาหารที่โรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ นอกจากนี้ดิฉันยังได้นำสาเหตุที่ได้รับจากเด็กๆ สอบถามไปยังผู้ปกครองถึงพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเด็กๆเมื่ออยู่ที่บ้าน ผู้ปกครองให้ข้อมูลว่าส่วนใหญ่เด็กๆจะอยู่กับปู่ย่าตายาย ส่วนพ่อแม่นั้นจะต้องไปทำงานยังต่างจังหวัด เด็กๆจึงเลือกรับประทานอาหารที่ตัวเองชอบ โดยที่ปู่ย่าตายายนั้นไม่ได้ว่าอะไร เด็กๆก็จะเลือกรับประทานอาหารที่ตัวเองชอบอย่างเช่น ลูกชิ้นทอด เฟรนช์ฟราย ขนมกรุบกรอบ ขนมหวาน น้ำหวาน น้ำอัดลม ลูกอมต่างๆ เด็กๆจะรับประทานอาหารแบบเดิมซ้ำๆ ซึ่งเด็กๆเลือกรับประทานอาหารที่ตัวเองชอบ โดยไม่ได้คำนึงว่าอาหารที่เด็กๆเลือกรับประทานนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ จึงทำให้คุณครูตระหนักถึงเรื่องสุขภาพของเด็กๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเด็กๆ ทำให้เด็กๆมีร่างกายไม่แข็งแรง และมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในอนาคตได้ จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นข้างต้น คุณครูได้ประชุมกันในสายชั้น เพื่อจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ขึ้น ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และไม่มีประโยชน์ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น เน้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ลงมือกระทำผ่านกระบวนการสอนแบบ Active Learning โดยคุณครูได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย ขั้นนำดิฉันได้พูดคุยกับเด็กๆเชื่อมโยงถึงเรื่องอาหารหลัก5หมู่แนะนำการเลือกรับประทานอาหารต่างๆโดยการนำนิทานเรื่องคินคินกินอาหารดีมาเล่าให้เด็กๆฟังพร้อมกับคำคล้องจองอาหารของเราและใช้คำถามอย่างเช่น 1. นิทานที่คุณครูเล่าให้เด็กๆฟังมีชื่อเรื่องว่าอะไร 2. เด็กๆคิดว่าอาหารที่คินคินควรเลือกรับประทานนั้น มีอะไรบ้าง 3. เด็กๆคิดว่าอาหารที่คินคินไม่ควรเลือกรับประทานมีอะไรบ้าง 4. ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ร่างกายของเราจะเป็นอย่างไร และ 5. ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ร่างกายของเราจะเป็นอย่างไร เด็กๆก็สามารถตอบและสนทนากับคุณครูได้ว่าอาหารชนิดใดควรเลือกรับประทานและอาหารชนิดใดไม่ควรเลือกรับประทานเด็กๆต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีแต่ประโยชน์ต่อร่างกายกิจกรรมในขั้นนี้เป็นการกระตุ้นให้เด็กๆเกิดความสนใจและการเรียนรู้ในการกระทำกิจกรรมต่างๆที่คุณครูได้จัดขึ้น ขั้นสอนดิฉันมุ่งเน้นจุดประสงค์หลักเพื่อให้เด็กมีทัศนคติที่ดีได้ความรู้พื้นฐานว่าสิ่งใดมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อให้เด็กๆได้เลือกรับประทานอาหารต่างๆโดยได้รู้จักแบ่งสัดส่วนที่ ควรรับประทานมากหรือสิ่งใดที่ควรรับประทานแค่พอเหมาะดิฉันได้จัดกิจกรรมยกตัวอย่างโดยนำร้านค้าจำลองมาให้เด็กๆได้สังเกตอาหารที่เป็นของจริงที่อยู่ในร้านค้าพร้อมกับสนทนากับเด็กๆโดยใช้คำถามดังนี้ค่ะ 1. เด็กๆรู้จักชื่ออาหารในร้านนี้หรือไม่มีชื่อว่าอะไรบ้าง 2. เด็กๆเคยเห็นอาหารเหล่านี้จากที่ไหน เด็กๆบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ที่มีอยู่ในร้านค้าจำลองที่คุณครูนำมาอาหารที่มีประโยชน์ก็อย่างเช่นมะม่วงไข่แอปเปิ้ลแตงโมกล้วยส้มองุ่นมะเขือเทศมะนาวแครอทมะละกอฟักทองผักกาดขาวผักบุ้งคะน้าหอมหัวใหญ่พริกถั่วลันเตาถั่วฝักยาวแตงกวามะเขือนมน้ำเปล่าส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็อย่างเช่นขนมกรุบกรอบเยลลี่ โดนัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำอัดลมจากนั้นให้ตัวแทนออกมาเลือกอาหารที่มีประโยชน์ในร้านค้าแล้วนำมาใส่ตะกร้าที่เตรียมไว้เด็กๆและคุณครูร่วมกันตรวจสอบและบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์อีกครั้งคุณครูอธิบายเพิ่มเติมว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์เด็กๆสามารถที่จะรับประทานได้แต่ให้รับประทานในปริมาณที่น้อยจะไม่ให้โทษต่อร่างกายนั่นเองค่ะ ขั้นสรุปนะคะคุณครูนำบัตรภาพอาหารต่างๆทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์มาให้เด็กๆได้จำแนกนะคะแล้วก็แบ่งกลุ่มเด็กออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ 3-4 คนเด็กๆลงมือปฏิบัติกิจกรรมแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนนำเสนอผลงานชื่ออาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์จากสิ่งที่แต่ละกลุ่มจำแนกเพื่อให้เพื่อนๆฟังและร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของแต่ละกลุ่มค่ะ ที่นำเสนอผลงานอีกครั้ง ดิฉันพบว่าเด็กๆมีความเข้าใจและสามารถแยกประเภทอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ จากการทำกิจกรรมเหล่านี้เด็กๆได้เกิดทัศนคติที่ดีมากขึ้น โดยสะท้อนออกมาเป็นคำพูดให้คุณครูได้ยินอย่างเช่น ในขณะที่เด็กๆดื่มนมตอนเช้าที่โรงเรียนนั้นเด็กๆจะพูดคุยกันถึงประโยชน์ของการดื่มนม เด็กๆพูดคุยซักถามคุณครู เช่น คุณครูคะ หนูต้องดื่มนมเยอะๆใช่ไหมคะ หนูถึงจะตัวโต คุณครูครับ นมมีประโยชน์ หนูกินเยอะๆ จะทำให้หนูแข็งแรง พวกเรากินผักผลไม้ด้วยจะได้แข็งแรง เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน คุณครูก็จะสังเกตเห็นพฤติกรรมการรับประทานอาหารกลางวันของเด็กๆ เด็กๆสามารถรับประทานอาหารได้หลากหลายมากขึ้น จากที่เด็กบางคนไม่เคยรับประทานผักเลย หรือไม่เคยรับประทานผลไม้เลย หรือข้าวของเด็กๆนั้นที่รับประทานจำนวนน้อยๆ เด็กๆก็สามารถที่จะรับประทานได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และก็รู้จักทานผลไม้ที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมคลิปแรงบันดาลใจของดิฉันในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ